สวัสดีค่ะ พบกับบทเรียนออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ หน่วยที่สาม คลื่นและแสงนะ เรื่องการสะท้อนกลับหมดของแสง จุดประสงค์ อธิบายการสะท้อนกลับหมดของแสงได้นะคะ ทบทวนเรื่องของการหักเหของแสงนะคะ แสงเคลื่อนที่จากตัวกลางที่แสงมีอัตราเร็วมาก ไปหาตัวกลางที่แสงมีอัตราเร็วน้อยนะ แสงจะหักเหโดยเบนเข้าหาเส้นแนวฉากนะคะ จากมากไปน้อยนะคะ เบนเข้าหาเส้นแนวฉากนะ หรือแสงเคลื่อนที่จากตัวกลางที่แสงมีอัตราเร็วน้อยไปมาก แสงก็จะหักเหโดยเบนออกจากเส้นแนวฉาก เมื่อแสงเคลื่อนที่จากตัวกลางที่มีอัตราเร็วแสงน้อย ไปตัวกลางที่มีอัตราเร็วแสงมาก รังสีหักเหก็จะเบนออกจากเส้นแนวฉากนะคะ ทำให้มุมหักเหมากกว่ามุมตกกระทบนะคะ เมื่อเพิ่มขนาดของมุมตกกระทบมากขึ้นนะคะ มุมหักเหก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ จากภาพเราจะเห็นว่าเส้นรังสีที่หนึ่งนะคะ ผ่านตัวกลางที่หนึ่งมาสู่ตัวกลางที่สองจะเกิดการหักเหนะคะ ตัวกลางที่หนึ่งนะคะ ส่วนรังสีที่สองนะ เมื่อตกกระทบนะคะ แล้วตัวแนวรังสีหักเหนะคะ กลาง เก้าสิบ องศานะคะ ขนานกับแนวต่อของตัวกลางนะคะ ส่วนรังสีที่สามนะคะ ตกกระทบแล้วมีการสะท้อนกลับไปในตัวกลางที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะดูว่ามุมตกกระทบที่ทำให้รังสีหักเหขนานนะคะ ไปกับผิวรอยต่อของตัวกลางนะ หรือทำให้มุมหักเหมีค่า เก้าสิบ องศา เราเรียกมุมตกกระทบนี้ว่ามุมวิกฤตนะคะ เพราะฉะนั้นมุมวิกฤตก็คือมุมตกกระทบที่ทำให้รังสีหักเหขนานไปกับผิวรอยต่อของตัวกลาง หรือทำให้มุมหักเหมีค่า เก้าสิบ องศานะคะ ถ้าเราเพิ่มมุมตกกระทบให้มากกว่ามุมวิกฤตนะคะ แสงจะไม่หักเห ออกสู่ตัวกลางที่สอง แต่จะสะท้อน ในตัวกลางที่หนึ่ง นะคะ ตามแนวรังสีเส้นที่สามนะคะ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการสะท้อนกลับหมดของแสง นะคะ เพิ่มมุมตกกระทบให้มากกว่ามุมวิกฤตนะคะ เกิดการสะท้อนกลับหมดของแสง นะคะ หรือดูจากภาพนี้นะคะ การหักเหของแสง นะ จากน้ำสู่อากาศ นะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อมุมตกกระทบนะคะ เพิ่มไป ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ก็ยังมีการหักเหของแสงสู่อากาศอยู่นะคะ เมื่อมาถึงมุมตกกระทบที่มีค่า สี่สิบเก้า องศาปรากฏว่า มุมหักเหกลาง เก้าสิบ องศา นะคะ แนวรังสีขนานไปกับรอยต่อ นะ รอยต่อของตัวกลาง นะคะ ซึ่งเราเรียกมุม สี่สิบเก้า ตรงนี้ว่าเป็นมุมวิกฤตนะคะ หรือถ้าเราบอกว่าเราเพิ่ม นะคะ เพิ่มมุมตกกระทบให้มากกว่ามุมวิกฤตก็คือ หกสิบ ตรงนี้ นะ มันไม่มีการหักเหออกสู่อากาศ แต่ว่า จะสะท้อนกลับมานะคะ ในตัวกลางเดิมก็คือในน้ำนะคะ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเป็นการสะท้อนกลับหมดของแสง นะคะ นั้นความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการสะท้อนกลับหมดของแสงสามารถนำไปอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่นปรากฏการณ์มิราจ และสามารถประยุกต์ใช้สร้างเทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การเจียระไนเพชร หรือเส้นใยนำแสงนะคะ อย่างในภาพ ปรากฏการณ์มิราจ หรือปรากฏการณ์เกิดภาพลวงตา ซึ่งเกิดจาก ความแตกต่างของอุณหภูมิของอากาศใกล้ผิวถนนนะคะ กับอุณหภูมิของอากาศที่อยู่สูงขึ้นไป นะคะ ซึ่ง เราจะเห็นว่าในลักษณะที่อุณหภูมิของอากาศใกล้พื้นผิวถนนเนี่ยนะคะ มีอุณหภูมิสูง อัตราเร็วของแสงก็จะเคลื่อนที่ได้ ได้มาก นะคะ ส่วนอากาศ ที่สูงขึ้นไปซึ่งอุณหภูมิต่ำนะคะ อัตราเร็วของแสงก็จะเคลื่อนที่ได้ ได้น้อยกว่า นะคะ เมื่อแสงจากเมฆนะคะ ตกกระทบมา ชั้นอากาศด้านล่างก็จะเกิดการหักเห โดยมุมหักเหก็จะเบนออกจาก นะคะเบนออกจากเส้นปกติไปเรื่อยๆนะคะเบนออกมากขึ้นมากขึ้นนะจนกระทั่ง มุมตกกระทบมากกว่ามุมวิกฤต ก็ทำให้เกิดการสะท้อนกลับหมด นะคะ ถ้าต่อแนวเส้นประนะคะเส้นประไปนะ ก็จะมองเห็นเป็น ภาพเมฆนะคะ แต่ว่าสมองเราอาจจะประมวลเป็นว่ามันเป็นพื้นถนนก็มีลักษณะดูคล้ายกับแอ่งน้ำนะคะ หรือในการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นการเจียระไนเพชรนะคะ ซึ่งเพชรโดยธรรมชาติก็จะไม่ได้สวยงามนะคะต้องผ่านการเจียระไนโดยให้มีมุมและเหลี่ยมตามต้องการเพื่อให้แสงที่ตกกระทบเพชรส่วนใหญ่เกิดการสะท้อนกลับหมด นะ อัตราเร็วของแสงในเพชร จะน้อยกว่าอัตราเร็วของแสงในอากาศ มาก นะคะ มุมวิกฤตของเพชรจึงมีค่าน้อยทำให้แสงมีโอกาสสะท้อนกลับหมดได้ดีกว่าจึงเห็นเพชรมีประกายแวววาวสวยงามนะคะ ขณะเดียวกัน นำไปใช้ในเรื่องของเส้นใยนำแสงนะ แกนเส้นใยนำแสงจะทำด้วยวัสดุโปร่งแสงประเภทแก้วหรือพลาสติกแกนนี้จะหุ้มด้วยวัสดุอีกชนิดหนึ่ง เมื่อฉายแสงเข้าไปด้านหนึ่งด้วยมุมตกกระทบที่มากกว่ามุมวิกฤตแสงจะเกิดการสะท้อนกลับหมดภายในเส้นใยนำแสงหลายๆครั้ง จนเคลื่อนที่ออกจากปลายอีกด้านหนึ่งนั้นสมบัติดังกล่าวก็ จะนำไปใช้ในการส่งสัญญาณสารสนเทศจากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่ง หรือในทางการแพทย์ใช้ในอุปกรณ์ ตรวจอวัยวะภายในคนไข้ โดยสอดเข้าทางปากเพื่อดู สภาวะ กระเพาะอาหารหรือลำไส้ นะคะ นั้นบทสรุปของเราก็คือในสามประเด็นคือการสะท้อนกลับหมดของแสงเกิดขึ้นเมื่อแสงเคลื่อนที่จากตัวกลางที่แสงมีอัตราเร็วน้อยกว่าไปยังตัวกลางที่แสงมีอัตราเร็วมากกว่า มุมตกกระทบมี ขนาดมากกว่ามุมวิกฤต มุมวิกฤตคือมุมตกกระทบที่ทำให้รังสีหักเหขนานไปกับผิวรอยต่อของตัวกลาง หรือ มุมหักเหมีค่าเท่ากับ เก้าสิบ องศา นะคะ ประเด็นที่สามก็คือ การนำความเข้าใจเกี่ยวกับการสะท้อนกลับหมดของแสงไปอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและสามารถที่จะประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ นะคะ